อ่ะหนึ่งคอนเทนต์ครับผมทำไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกบางท่านที่จะเจอปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ ก็คือปัญหาคือว่าเวลาใส่กิ๊บเข้าไปแล้วเนี่ยกิ๊บเนี่ยมันจะมี ปาก ที่ทางออกห่างออกไปมากกว่าช่องที่เราจะคีบได้นะครับต่อให้เราวางตำแหน่งแบ่งกันแล้วซ้ายก็ดีขวาก็ดีมันล้นต่อเมื่อมันอยู่ข้างใต้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ปากคีบเนี่ยแทรกเข้าไปคีบไอช่องสองช่องที่เราควรจะคีบได้เลยนะครับด้วยความที่ปากมันแคบตรงนี้นะร่องมันทำแคบแล้วปากของกิ๊บเนี่ยมันห่างมากผมจะหาวิธีให้ครับผม มาลองดูกัน เห็นไหมครับผมมองเห็นว่ามันน่าจะเป็นทางแก้ทางหนึ่งนะผมจะใช้ลวดเส้นเล็กๆ แล้วก็จัดการให้มัน แคบลงก่อน ทำวิธีนี้ เป็นทางแก้ทางหนึ่งนะครับ อ่ะได้มาประมาณนี้ คิดว่าน่าจะเป็นตัวช่วยได้ ลองดูซิว่าถ้ามันอยู่ ด้านหลังนี่ อ่ะอันนี้มันอยู่ด้านหลัง อย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้เรา เนี่ยมองเห็นมันละ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ละเดี๋ยวลองดูนะ ทีนี้เราก็มาใส่ ลูกปืนเหมือนเดิม
กิ๊บมันรออยู่แบบนี้ละ โอเค ใส่กิ๊บตัวนี้เข้าไป โอเคเรียบร้อย เอาเบ้ามาทำความสะอาดเสร็จแล้วจระบีชโลมซะหน่อย เล็กๆน้อยๆ จัดการมันทีนี้
ไอหางกิ๊บมันก็รออยู่ตรงนี้ละ
โอกาสที่จะได้ก็สูงขึ้น
บล็อก ช่องแคบๆหน่อยนะอย่าให้กว้างถ้ากว้างเดี๋ยวชามจะเบี้ยว
ต่อไปหมุนไปจะง่ายฟังเสียงเวลามันลงมันก็จะก๊อกก๊อกก๊อก โอเคเรียบร้อยแล้ว ดูว่าที่ชามเบี้ยวไหม กิ๊บมารออยู่แล้ว หาวิธีฝั่งตรงข้ามของปากกิ๊บให้มันลงไปในเบ้าให้ได้ก่อน พอลงแบบนี้แล้วก็เราก็ค่อยไปจัดการข้างหน้า
อ่ะกดหัวมันเข้าไปก่อนก็ได้ไง หัวเข้าไปข้างหนึ่งแล้ว
แล้วก็ค่อยๆกด กดท้าย หัวฝั่งนี้จบลงไปแล้วนะ กดท้ายหน่อย แล้วที่เหลือก็ ลองไล่ดูก็ได้นะ ลองกดไล่ดูอาจจะได้
อ่ะอันนี้ค่อยๆปล่อยไป ปล่อยลวดไปข้างหน้าเฉียงๆด้านนี้ หมุนไปด้วย กด หมุนไอ้นี่ตามมากด มาเห็นหัวไอ้นี่ผมว่าง่ายเลยทีเนี้ย เนี่ยเรียบร้อย เข้าไปหมดแล้ว เอาด้านนี้ลงแล้วก็กดไล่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 มา หางลวดนี่ก็ให้มันริ้วให้มันหันไปตามที่เราหมุน ก็กด กลางกดไล่ไล่ไล่อันนี้ในเคสที่ปากคีมมันคีบไม่ได้นะ ก็ เจอปัญหามาปัญญาก็มีนะฮะ คิดอะไรออกก็บอกเพื่อนสมาชิกให้รู้ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตัดลวดออกก็ไม่น่าจะยากแล้ว โอเคนะเรียบร้อยดีทุกอย่าง ขอบคุณครับ